ถือว่าอยู่คนละเพศ
สวัสดีค่ะพบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ค่ะมื้อนี้
ถึงจะเป็นลูกเต้าเราหลานก็
มาทำบุญวัดหนองจะบก
จะไม่ถูกเนื้อต้องตัวกัน
นี่รถมา
แต่ว่าถ้าเจ็บป่วยไม่เป็นไร แต่พระลูกชายไปปฏิบัติเนี่ย
มาถึงแล
เจ็บ้เนื้อเจ็บตัว
วมาถึงแล้ววัดหนองจะบก
ก่อนน้ำก่อนข้าวอะไรก็ไม่ตั้งตัวที่กองบริการกับอะไรหมาเบิด นำญาติโยมมา เอาปากกามาตั้ง แล้วก็พาญาติโยมพี่น้องเข้าไปด้านในก็
ไปค่ะ
ไปกราบไหว้เจ้าวาด มีอาหารอะไรก็จะได้จัดใจสำรับ
เอาลงอยู่บ่
อ้าวยินดีต้อนรับ
อ๋อ
พี่น้องจากอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์บ้านอะไรด้วยกันเนาะ
เอามีไงนั่นว่าลง
บ้านโนนม่วงนะบ้านโนนม่วง บ้านโนนม่วงบ้านดูสิ
ยังมีไงนั่น
บ้านอาจารย์เบิร์ตอาจารย์บ้าน
บ่มีผู้ใดเอาลงมา
ก็ไม่ไกลกันอะไรหรอกโยม
โอ้
นั่งรถก็ประมาณที่ปู่ย่าตายาย ชาววัดหนองจะบกเนอร์เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ธรรมจิตเจ้าวัดเจ้าวา ต้อนรับญาติโยม ชาวบุรีรัมย์ ที่ให้ลูกชายมาบวชอยู่ วัดหนองจะบกโอ้ย เรียนจบปริญญาโทโยม ปริญญาธรรม5 ประโยค นี่เป็นโฆษกเป็นนักเทศน์ เป็นพระปาฏิโมกข์ แต่งองค์แต่งกรเรียบเรียง ธรรมะได้ไพเราะเพราะพริ้งมากโยม แล้วก็ไปข้างในด้วยอาจารย์เบิร์ต เอาข้าวเหนียวมาบ่อโยม ฉันจิ้มใจป่
ตาเพน
นจิ้มข้าวเหนียวเนี่ยแม่หมาเบิร์ตมาไม่บ้านอะไร ป่นน้ำพริกเนี่ยอร่อยจริงๆแล้วก็ลาบวัว หมาเบิร์ตจะจอบลาบวัวจะแท้ เราก็จะจอดเจอพระหมออย่างไปฝากโยมนะ ในของเธอก็จะมีพระหมอ ภาษาอีสานเรียกปลาเข็งเนาะ ปลาหมอย่างไปฉันเพลกัน โอ้วันนี้โยมแน่นลานวัดเลยอ่ะ
อืม
ทุกสาขาอาชีพทุกคณะเด้อโยม
ไฟได้หน่อยไง
นี่หน้า เวทีนี้ไอ้ลำวงนี่จอดได้เลยโยม แต่ว่าจงทางไว้รถเข้ารถออกจอดได้เลย การจราจรจะได้ไม่ติดกัน อ้าวเซลฟี่หน่อยจ้ะ เนี่ย
อืม
ตับไส้ใบใหญ่ เดี๋ยวหนูโตเป็นสาวก็จะได้ เห็นภาพ ตอนเป็นเด็กได้มาวิ่งเล่นในลานวัด
หวัดดีค่ะ
มาวิ่งเล่นก็จะได้เกิดความเฉลียวฉลาด มีโอกาสมา วัดไปรถไหนก็ได้ ลองหันมาโอ้ ครับตอนนี้มีน้องจากอำเภอโนนไทย
นี่มาแต่งพาเพนเด้อจ้ามาแต่งพาเพน
แต่โนนไทยใหญ่ จากโนนไทย มา
อ่ะ
ราคาหลายพันบาท ในวันนี้อาจจะเป็น รางวัลของพี่น้องบุรีรัมย์ก็ได้ มาช่วยทางวัดมาถือโอกาสมาเยี่ยมบูชา ถือโอกาสมาทำบุญร่วมใหม่ อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ
นะครับก็อยากให้พี่น้องได้เข้ามาสัมผัสวัดหนองจะบกของเรา
ช้างใหญ่ช้างใหญ่
นะครับ ก็สะดุดมา2 ปี 3 ปี 2 ปี 3 ปีก็ด้วย
พี่น้อง อยู่กับสร้างไง
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ปลดล็อก แล้วก็สั่งระงับอีกนะครับตรงโน้นตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ ต้องมีการควบคุมแล้วก็เข้มงวด นะครับแม้แต่กระทั่งในช่วงที่เขาผ่อนคลายระยะหนึ่งนะครับทางคณะกรรมการชุมชนหรือว่าอสม
นี่พี่น้อง
อยู่ในชุมชนนะครับก็ทำหน้าที่นะครับคัดกรองนะครับนะค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นแล้วก็
วัดหนองจะบกจ้ามาเด้อจ้า
ปีนี้พศนี้มีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสแล้วที่เปิดโอกาสให้พี่น้องสาธุชนได้
งานมื้อนี้ มื้อสุดท้าย ใครอยากจะมาทำบุญก็มาเด้อค่ะ
มาเก็บเกี่ยวบุญกันนะครับมาร่วมทำบุญกันก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญชักชวนเชิญชวนกันนะครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับหรือว่ามาทำคอนเทนต์นะครับโทรศัพท์มือถือของเราทุกวันนี้สามารถเป็นสื่อโฆษณาได้เลยนะครับสามารถเป็นสื่อโฆษณาได้นะครับแล้วก็นะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับการทำคอนเทนต์การแชร์การโพสต์การสื่อการไลฟ์สดทุกอย่างนะครับเป็นสื่อโฆษณาที่นะครับค่อนข้างจะมี
นี่ค่ะ
นะครับประสิทธิภาพ
จะพาไปลงทานพี่น้อง
ค่อนข้างจะมีผลลัพธ์นะครับค่อนข้างสูง
ไปเบิ่งลงทานข้าเจ้า
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำไปแล้วนะครับเกิดความปิติเกิดความสนุกเกิดความยินดีนะครับเราอนุญาตนะครับเราอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์นะครับการโพสต์การแชร์การไลฟ์สดต่างๆนะครับทำได้นะครับอนุญาต
โอ้
นะครับก็ถือว่าเป็นสื่อโฆษณานะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับให้กับทางวัดเรานะครับอย่างนั้นก็ยินดีนะครับยินดี
เต็ม ตอนกลางวันบ่ค่อยมีหยังดอกค่ะ
นะครับทุกวันนี้
ตอนกลางวันไม่มีเห็นมีอะไรเลย
สื่อโฆษณานะครับสื่อโฆษณาค่อนข้างจะ รวดเร็วและทันใจก็คือนะครับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ
อันนี้โรงทาน
ก็เหมือน ที่
โรงทานพี่น้อง
ค่อนข้างจะ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับ มนุษย์เราขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ผล นะครับ ผลที่ การสื่อการแชร์นะครับเราก็ต้องดูพินิจพิจารณานะครับบางครั้งมันก็นะครับสะท้อนกลับมากับตัวเรานะครับอย่างที่ มีผลที่ไม่ดีนะครับดังนั้นแล้วก็ การ จะแชร์นะครับด้วยอะไรก็ต้อง มีข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับส่วนงานวัดหนองจบกของเราตรงนี้สื่อได้เลย แชร์ได้เลยนะครับเพราะว่าเรารู้ว่างานเรามีตั้งแต่วันที่2นะครับไปจบเอาในวันที่6นะครับตรงนี้เราสามารถ สื่อได้แชร์ได้
โรงทานหมดแล้วค่ะโรงทานหมดแล้ว
นะครับก็เป็นอะไรที่ได้ กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้แล้วนะครับได้ตกผลึกนะครับถึงทุกอย่างถึงแนวทางนะครับในการ กำหนดวันและเวลานะครับดังนั้นแล้วก็สามารถโพสต์ได้แชร์ได้นะครับก็
<laughs> ได้กินหยังได้ไง อ๋อ
ขอบคุณนะครับโมทนาสาธุด้วยนะครับ ที่ ได้นำข้าวเหนียว นะครับมาให้กับแม่ๆที่คอย มัดดอกไม้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มันบ่มีหยังเลยพี่น้อง
นะครับโมทนาสาธุด้วยครับคุณพี่ครับ
<laughs> โรงทานเบิดเลยเด้ คิวยาวอยู่สัน
ช่วงนี้พระคุณเจ้าท่านก็กำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับ ก็ยัง ร่วมทำบุญได้ตามปกตินะครับได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น สถานที่หรือจุดต่างๆนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับไม่รู้จะเริ่มจุดไหนนะครับแนะนำเลยบูชาธูปเทียนทองนะครับ
นี่ละรอบสาม <laughs> เฒ่าวัดหนองจะบกจ้า สามรอบแล้วสามรอบแล้วค่ะ เออ แห่แล้วแล้วจ้าเดี๋ยวไปถวายต้นดอกนั้นเด้อจ้า โอ้
ครับเรียนเชิญบูชาพระรัตนตรัยกราบพระพร้อมกันทุกท่านครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ถวายองค์พระป่า
ธัมมังนามาสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สังฆังนะมา
ครับเชิญกล่าวคำถวายพระบาทพระภิกษุสงฆ์ครับ นะโมตัสสะ
ตัสสะภะ
ภะคะวะโต
คะวะโตอะระ
อะระหะโต
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันตี
ปังสกุลา
ปังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวาราน
สัปปริวารานิ
ิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุลา
ปังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา นี้
ปฏิคันหาตัว
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่าบังสุกุล
ผ้าป่าบังสกุล
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าป่าบังสุกุล
ผ้าป่าบังสกุล
พร้อมทั้งของบริวาร
ของทั้งสองบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุครับขอบคุณครับ แม่ดาเรียนเชิญที่กรวดน้ำครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวาชันโตสาภาวโตวะโควังเวนาสัตตมาเตอภวัตวันตาตาโยสุขีเตคา
เอาได้แฟบหัวเดียวอ่ะ น้ำขวด โอ้ย นี่ จกไหจกไหนี่ ขอถุงเนี่ยค่ะเอามาใส่อัน มันอยู่จากไป เฮียนอยู่จากบ้านเฮา
กำลังจะซื้อมา
ขอบคุณค่ะ โอ้ย พี่น้อง 100น้องกันน่ะ โอ้ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ <laughs> เจ๊เจ้าได้หยังเจ๊ <laughs> เด็กกะละมัง <laughs> ล่วงเลิกเลิกเอา ตั้งไว้ก่อนแน่ <laughs> แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ ทำบุญเสร็จ
เพียงปัจจัยสี่ที่ท่านสละก็จะทำให้พระ
กลับบ้านแล้ว
ท่านสุขสดใส
<laughs> ได้แตะน้ำ <laughs> กลับแล้วค่ะ วัดหนองจะบก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะได้เวลาเดินทางกลับแล้วทำบุญ เอา เพิ่นหยวดให้อยู่ดอก ใจแล้วจ้า จ้า บาย